น้องๆเห็นไหมครับ สาย PE ไม่เต็มขอบ spool พอไม่เต็มขอบ spool ขอบ spool ด้านล่างนะครับ เนี่ยที่เป็นขอบอยู่ไม่เต็มขอบ spool แล้วมันทำให้เราตีไม่ไกล เหมือนน้องๆซื้อสายมาใหม่แล้วใส่ เต็มขอบ spool ใส่แบบพอดีไม่ล้นนะครับถ้าล้นฟูใส่แบบพอดีแล้วเกิดอุบัติเหตุไปติดตอติดต้นไม้แล้วดึงขาดแล้วสายมันหายไป เยอะหายไป20 เมตร30 เมตรแล้ว เนี่ยขอบ spool เหลือเยอะ สายไม่เต็มทำให้เราตีไม่ไกล แล้วสายที่เราเพิ่งใส่ไปยังใหม่อยู่แล้วเสียดายถ้าทิ้งซื้อใหม่ก็เสียดายงบก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวจะมาแนะนำน้องๆนะครับวิธีต่อตรงสาย PE กับสาย PE เพื่อหนุนไว้ด้านใต้ให้สายเราเต็มขอบ spool เราจะได้ตีไกลขึ้น spool ตัวนี้นะครับรอกตัวนี้ใส่ PE 2ได้80 เมตรนี่หายไปประมาณ25 เมตรเดี๋ยวผมต้องหาสาย PE เก่าๆอะไรก็ได้ครับสาย PE เก่าๆมาหนุนรองไว้ด้านใต้เพื่อให้สาย เนี่ยครับเต็มขอบ spool เราจะได้ตีไกลขึ้นเกิดเราตีพ้นเกิน55 เมตรพ้นปมที่เราต่อจริงๆปมนี้หนึ่งไม่สะดุดไกด์ไม่รูดไม่หลุดแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาสายออกให้หมด spool ก่อนแล้วจะมาแนะนำวิธีต่อตรงนะครับวิธีนี้จะต่อกับ N กับ N PE กับ PE PE กับฟูโรได้หมดครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาสายออกให้หมด spool และจะมาแนะนำวิธีต่อตรงนะครับ นี่นะครับ ผมเอาสายเก่าใส่ไว้ด้านใต้ประมาณสัก25 เมตรแล้วนะครับแล้วแนะนำน้องๆด้วยนะครับเวลาเราเอาสายออกจาก spool นะครับเราสลับด้านด้วยนะครับเอาด้านปลายมาไว้ด้านในเอาด้านในไปไว้ด้านนอกเพราะว่าด้านในสายมันจะใหม่กว่าด้านปลายโอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีต่อกันนะครับ นี่นะครับปลายสายทั้งสองเส้นนะครับนำมาทาบเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ ทาบเป็นกากบาท และสายตรงนี้ก็ให้ตึงๆนิดนึง ทาบเป็นกากบาทนะครับ แล้วก็จับไว้แบบนี้นะ ให้เป็นห่วงไว้แล้วก็เนี่ยเอาปลายสายอีกฝั่งหนึ่งพันก่อนพันสัก5 รอบนะครับ1 2 3 4 5พอได้5 รอบแล้วนะครับ นำปลายสายสอดจากฝั่งด้านในไปด้านนอกนะครับ สอดไปในรูนี้ครับ แล้วก็จับไว้ก่อนนะครับจับให้เป็นห่วงไว้แบบนี้นะครับจับแล้วนำด้านนี้พันอีก5 รอบ1 2 3 4 5และอันนี้เราสอดจากด้านนอกนะครับเมื่อกี้เราสอดจากด้านในไปด้านนอก นี้เราต้องสอดจากด้านนอกมาด้านในสลับกันนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับสายแล้วก็ค่อยๆลูด ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆลูด ให้ผมให้เรียงให้สวยนะครับ ค่อยๆรูด ค่อยๆดึง ค่อยๆรูดค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวช่วยใช้ฟันดึงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ไม่สะดุดไกลแน่นอนครับ แล้วไม่รูดแน่นอนครับดึงไปเลยไม่รูด ไม่ขาด ไม่รูด ตัดไปเลยครับ ไม่ต้องลนไฟจะลนก็ได้นะครับ จะลนก็ได้ไม่ต้องลนก็ได้นะครับ เพราะยังไงก็ไม่รูด ก็ไม่รูดไม่หลุดแนะนำน้องๆวิธีนี้เลยนะครับ ไปครับ เข้ารอกกัน เนี่ยครับใส่เสร็จแล้วจะอยู่ประมาณนี้นะครับอย่าใส่ให้ล้นขอบสปูลนะครับเห็นไหมของผมมันอยู่ขอบด้านใต้ ถ้าเยอะเกินเดี๋ยวฟู่ง่ายโอเคครับ